พันหกร้อยเจ็ด บาท ขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่สามนะครับเรียนเชิญพี่นุ่นนะครับได้มอบเงินให้กับทายาทผู้วายชน หนึ่งหมื่น บาทเรียนเชิญครับ ลำดับที่สี่นะครับเรียนเชิญเสือสิงห์อีลิเฟนไทยแลนด์นะครับมอบเงินให้กับทายาทผู้วายชน หนึ่งหมื่น บาท ลำดับต่อไปเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท เอ ไอ เอ ได้มอบเงินสินไหมมรณกรรม นำทีมโดยคุณจันเพ็ญบุภา คุณฉันทนาไฮเยส จำนวนเงิน เจ็ดแสน บาทเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท เอ ไอ เอ ได้มอบเงินสินไหมให้กับสินไหมมรณกรรม นำทีมโดยคุณจันเพ็ญบุภาคุณฉันทนาไฮเยสจำนวนเงิน เจ็ดแสน บาทเรียนเชิญครับ คุณพ่อรอแป๊บหนึ่งนะครับมี เอฟ ซี อยากจะมอบเงินนะครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญตัวแทนจากช่อง แฟมิลี่ สีทับไทยนะครับมีสองยอดด้วยกัน ยอดที่หนึ่ง เก้าพันห้าร้อย บาทยอดที่สอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทรวม สองหมื่นแปดร้อย บาทเรียนเชิญครับ
ถ่ายวิดีโอ ไหนเอา ดาวน์โหลด
ครับลำดับต่อไปเจ้าภาพ จะอุทิศส่วนกุศลให้กับ ควานเล็กด้วยการมอบเงินให้กับโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆลำดับที่หนึ่ง มอบให้กับโรงเรียนบ้านสำโรงพิมาน พร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องเรียนเชิญท่านผอ.รัญจวนอังสนุเป็นผู้รับมอบครับ
ไม่ได้เอาครูเพเปอร์มาเหรอ ฮะ
รับมอบทุนแล้วก็พัดลมหนึ่งเครื่องนะครับ อาจารย์ที่อปพลช่วยยกพัดลมส่งให้ท่านผอ.ด้วย หนึ่งท่านครับหนึ่งนาย
สวัสดีครับสวัสดี เราก็
ลำดับที่สองนะครับ ขอได้เชิญกองทุนหมู่บ้านโพนเงินผู้ใหญ่บุญร่วมมณีล้ำรับมอบทุนจากทางเจ้าภาพพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องเรียนเชิญครับ ลำดับที่สามนะครับมอบให้กับวัดป่าหนองพยอมเรียนเชิญคุณพ่อโมะทองโท เป็นผู้รับมอบเรียนเชิญครับ รับมอบทุนแล้วก็พัดลมหนึ่งเครื่องนะครับ ลำดับที่สี่นะครับเรียนเชิญตัวแทนชมรมอสมหมู่ที่สิบบ้านโพนเงิน ขอเรียนเชิญท่านสบตสุภาพรทวีรำเป็นผู้รับมอบเรียนเชิญครับ ลำดับที่ห้านะครับมอบให้กับวัดสาลาลอยบ้านผ้าม่วงพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องเรียนเชิญผู้ใหญ่เชื่อมเยี่ยมรำเป็นผู้รับมอบครับ